จ้าทุกคน ช่วงนี้ไปไสบ่ได้เนาะจ้ะ ฝนตกอยู่นครพนม 3 มื้อ 3 คืนแล้วเนาะจ้ะ ตกรินอยู่นั่นแหละเนาะจ้ะ กะช่วงนี้เนาะ ทหารไทยกับทหารกัมพูชากะมีการปะทะกันเนาะจ้ะ ช่วงนี้เบิ่งข่าวกะสลดหดหู่เนาะจ้ะ กะเป็นกำลังใจคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนเนาะจ้ะ กำลังใจจากคนสวนส่งถึงเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะจ้ะ กะคลิปนี้กะจะมาเล่าเรื่องพริกคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับพริกเฮา เดี๋ยวมื้อนี้ไปไสบ่ได้เนาะ ถ่ายคลิปตัวจริงบ่ได้ เอาภาพเก่าของปีที่แล้ว แล้วกะเป็นพริกที่เฮาเฮ็ดเองเนาะจ้ะ อยู่สวนเฮาเลย บ่แม่นอยู่สวนไผเนาะ อันนี้จะเป็นรูปของพริกกะเหรี่ยงผลยาวเนาะ พริกโพนเฮานั่นเอง อันพริกพันธุ์นี้จะเป็นพริกที่เฮาเก็บพันธุ์ไว้เองตลอดเนาะจ้ะ จะเป็นหน่วยลักษณะแบบนี้เนาะ จะหน่วยใหญ่แล้วก็ยาว แต่ว่าขั้วเพิ่นจะน้อยเนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะ ถือว่าแข็งแรงเลยเนาะ เป็นพันธุ์โบราณเนาะจ้ะ กะถ้าปลูกใส่โพนไว้ คือบางคนเนาะ เขาซื้อพันธุ์นำเฮาไปต้นเดียวเนาะ กินอยู่ 3 ปีกะยังบ่ตายเนาะจ้ะ สำหรับคนที่ซื้อพริกพันธุ์นี้จากเฮาไปเนาะจ้ะ อันนี้เบิ่งคักๆ ว่ามันดก ถือว่าดกคักเนาะ สำหรับไอ้พริกโพนเฮาเนาะ แต่ว่าทางการน่าจะเอิ้นกะเหรี่ยงผลยาวสำหรับพริกไอ้หน่วยลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะ แม่ค้าแถวบ้านจะมักพริกพันธุ์นี้เนาะ ถ้าผู้ใดปลูกกะแค่ 1,000 ต้นเนาะ ก็จะกินได้เรื่อยๆ สำหรับ 1,000 ต้นเนาะ ถ้าปลูกแล้วเป็นหน่วยก็จะเก็บขายอยู่มื้อละ 300 ถึง 500 บาทต่อวันเนาะจ้ะ หาแม่ค้าแค่สองคนเนาะ คนละ 250 บาท ไปตลาดแลง แค่นี้เฮากะมีรายได้กับอันพริกพันธุ์นี้แล้วเนาะจ้ะ เบิ่งชัดๆ เนาะ อันนี้น่ะจะเป็นพันธุ์ที่เฮาเก็บมาเรื่อยๆ เนาะ เก็บพันธุ์มาแล้วก็เพาะเรื่อยๆ เนาะ มันก็จะมีลักษณะแบบสั้นแน่ ยาวแน่ หน่วยขาวกะเขียว เขียวแน่เนาะ หน่วยที่มันยังบ่สุกเนาะ มันก็บ่ถึงว่าแดงเสมอไป มันก็จะออกเขียวๆ ขาวๆ เนาะ อันนี้จะเป็นพริกที่เฮาเก็บในไว้เอง มันจะมีลักษณะแบบนี้แหละเนาะจ้ะ จะบ่ค่อยสีเสมอกันเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นปัญหา เพราะว่าเฮาส่งขายให้เฉพาะแม่ค้าแถวบ้านเฮาเนาะ มันก็เลยปลูกแล้วก็เก็บพันธุ์ไปเรื่อยๆ ปลูกแล้วก็เก็บพันธุ์ไปเรื่อยๆ บ่ว่ามันจะซอดหน่วยสั้นหรือซอดหน่วยยาว ซอดหน่วยขาวซีด หรือว่าออกเขียวๆ แหน่จักหน่อยก็บ่เป็นปัญหาเนาะ แต่ว่าสำหรับต้นนี้เนาะ อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงผลยาว อันนี้เฮาซื้อพันธุ์มาจากออนไลน์เนาะจ้ะ สำหรับพันธุ์นี้เนาะ เขาจะเขียนว่าพริกกะเหรี่ยงผลยาวนี่แหละ ตัวนี้นะ ซื้อถือว่าดกแล้วก็หน่วยใหญ่ แต่ว่าอันนี้มันผ่านไปปีครึ่งเนาะ ตรงนี้อะ เฉพาะภาพตรงนี้ผ่านไปปีครึ่ง แต่ว่ามีกะเหรี่ยงผลสั้นแทรกนำเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงผลสั้นนี่ อันนี้เฮาก็เก็บพันธุ์ไว้เอง ยกเว้นพันธุ์นี้เนาะนี่ พันธุ์นี้จะเป็นหน่วยใหญ่แล้วก็หน่วยยาว เบิ่งต้นมันเนาะ นี่ ง่ามันเนาะ กิ่งพันธุ์มันจะใหญ่เลยแหละ หน่วยก็ใหญ่เนาะ แม่ค้าก็มักเก็บอยู่ เก็บง่ายเนาะ แต่เขาว่าขายบ่ดีส่ำไอ้พริกโบราณเนาะ นี่คือพริกพันธุ์เนี้ยจะขายดีกว่ากัน พริกพันธุ์นี้จะขายบ่ดีเนาะ หน่วยใหญ่หน่วยยาวแบบเนี้ย แต่ว่าเฮาน่ะเก็บง่ายเนาะ เก็บได้เร็วพร้อม กะถือว่าได้ขายอยู่สำหรับพริกพันธุ์นี้ แต่ว่าปีนี้เฮาบ่ได้ซื้อพันธุ์นี้มาขาย มาปลูกเนาะจ้ะ เฮาจะปลูกแค่พันธุ์กะเหรี่ยงผลสั้นเนาะ เฮาจะปลูกแค่กะเหรี่ยงผลสั้น แต่ว่าปีนี้จะสั่งในกะเหรี่ยงก้านเนาะ ปีนี้เฮาเพาะไว้แล้วประมาณ 10,000 กว่าต้นเนาะ สำหรับไอ้พันธุ์นี้เนาะ กะเหรี่ยงก้านเนาะ กะเหรี่ยงก้านที่จะปลูกปีนี้เนาะ แต่อันนี้เป็นภาพเก่าของปีที่แล้วเด้อจ้ะ สำหรับพริกเนาะ อันนี้จะเป็นพริก เดี๋ยวให้เบิ่งภาพพริกสวยๆ งามๆ ไปก่อนนะจ๊ะ ทั้งสั้นทั้งยาวเนาะ ถือว่าอยู่สวนเฮาปีที่แล้วเนาะ ประสบความสำเร็จอยู่สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะ ขายให้แม่ค้าแถวบ้านแล้ว ก็ยังขายไปทางไกลนำเนาะจ้ะ สำหรับอันนี้บ่แม่นว่าจะปลูกอยู่ปีกายปีก่อนเนาะ แต่ว่ามันเก็บได้เป็นปี มันก็เลยเลยมาฮอดปีที่แล้วเนาะ เฮาก็เลยเก็บรวบรวมภาพมาให้เบิ่งว่าไอ้พริกสวยๆ เนาะ เพราะว่าคลิปนี้เฮาไปไสบ่ได้นะจ๊ะ ฝนตกอยู่ตลอด ก็เลยหาพริกสวยๆ ที่สวนเฮาเคยเฮ็ดไว้ แล้วก็ถ่ายรูปไว้เนาะจ๊ะ ก็เลยเอามาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่า เบิ่งพริกแต่ละพันธุ์มันจะแตกกิ่งก้านสาขา คือพันธุ์นี้น่ะ เฮาซื้อออนไลน์เนาะ เข้าไปพิมพ์เบิ่งได้เนาะ กะเหรี่ยงผลยาวเนาะจ๊ะ สำหรับไอ้พันธุ์เนี้ย เบิ่งมันแตกกิ่งก้านสาขา แล้วก็เบิ่งหน่วยมันเนาะ หน่วยมันเนี่ยมีทั้งหน่วยสุก มีทั้งหน่วยส้ม มีทั้งหน่วยแบบใหญ่พอดีกิน แล้วก็หน่วยน้อย แล้วก็หน่วยน้อยๆ แล้วก็มีดอกเนาะ มีดอก แล้วก็ดอกบานดอกตูมแซมขึ้นมาเนาะ ถือว่าถ้าได้ปลูกไปแล้วก็คือได้เก็บตลอดนะจ๊ะ นี่ ช่วงที่เฮาเก็บขาย ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ ช่วงมันจะเป็นช่วงหนึ่งเนาะ เฮาจะขายอยู่กิโลละ 150 บาทเนาะ สำหรับพริกกะเหรี่ยงเนาะ แต่ว่าอยู่สวนเฮา เฮาเฮ็ดพริกอยู่หลายยี่ห้อเนาะ แต่แพงที่สุดก็คือพันธุ์นี้เนาะจ๊ะ กะเหรี่ยงผลยาว จะถุงละ 1,000 ขึ้นเนาะ ถุงส่ำเนี่ย 10 กิโล 1,000 กว่าบาทเนาะ แต่ว่าพริกขี้หนูขาวเนี่ยจะแพง ช่วงไอ้ หน้าฝนเนาะ แล้วก็ยังมีพริกฮอตเนาะ พริกฮอตนี่ก็ขึ้นๆ ลงๆ ตามตลาดเนาะ แต่ถ้าว่าประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นเข้ามาหลาย พริกฮอตก็จะถูกเนาะจ้ะ แต่ว่าพริกกะเหรี่ยงผลยาวนี่เฮามีตลาดอยู่แถวบ้านก็เลยบ่เป็นปัญหาเนาะ ปลูกพอได้ให้แม่ค้าแถวบ้านเนาะ แต่เล่าเรื่องฮอตให้ฟังนิดนึงเนาะ สำหรับฮอตเนาะ ถ้ามันเป็นหน่วยแล้ว ก็หลังจากที่มันติดหน่วยแล้ว 1 เดือนเนาะ มันถึงจะมีหน่วยสุกเนาะ คืออยากว่าว่าเอาหมากเผ็ดเป็นหน่วยแล้วยามใดมันสิสุก ก็คือ 1 เดือนหลังจากที่มันเป็นหน่วยเนาะจ้ะ สำหรับพริกอันนี้จะเป็นฮอตลูกผสมเนาะ เฮาก็จะปลูกอยู่ปีนี้สำหรับฮอตลูกผสมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งความงามแล้วก็ความดกของพริกฮอตลูกผสมเนาะจ้ะ อันนี้เก็บเขียวเนาะ ถ้าเก็บเขียวนะมันจะเก็บได้ตลอดเนาะ ถ้าเก็บเขียวเนี่ยเฮาจะเก็บทุก 7 วันหรือ 10 วันเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเก็บคนเดียวเฮาก็จะเก็บไปเรื่อยๆ เนาะ เก็บมื้อละสามร่องเนาะ แล้วก็วนๆ ไป พอได้กลับมาเก็บสามร่องใหม่ ก็คือบ่ได้หยุดเนาะจ้ะ จะเก็บอยู่ตลอดทุกวันเนาะ ถ้าบ่ได้จ้างคนเฮาจะเก็บอยู่ทุกมื้อเนาะ แต่ถ้าว่าจ้างคนก็เก็บอยู่ทุก 7 วันจะเก็บเนาะ นี่หม่องนี้เลยเนาะจ้ะ สำหรับพริกฮอตลูกผสม นี่เก็บเขียวเนาะ ถ้าราคาเขียว ราคาเขียวถึงมันจะต่ำอยู่ประมาณ 20 บาทเนี่ย เฮาก็ปล่อยขายเขียวได้เนาะจ้ะ หรือว่า 18 บาทเฮาก็ปล่อยได้เนาะ แต่ว่าถ้าสตาร์ทเริ่มแรกเลยก็คือ 60 70 เนาะจ้ะ ถ้าทันราคาหรือว่าพริกของเพื่อนบ้านไม่เข้ามาก็จะนิ่งอยู่ประมาณ 50 ถึง 40 เนาะ จนกว่าจะถึงช่วงปีใหม่จะราคาลงเนาะ อันนี้เฮาให้เบิ่งความงามของพริกฮอตลูกผสมเนาะ หลายคนอาจจะบ่รู้จักว่าพริกฮอตลูกผสมเป็นแนวใดเนาะ แต่คือสำหรับคนที่จะปลูกพริกพันธุ์นี้ถือว่ากำไรอยู่เนาะจ้ะ ถึงว่าจะราคาช่วงที่มันถูกเนาะ มันกะคุ้มค่า เพราะว่ามันดกเนาะจ้ะ จะเห็นเลยว่าพริกพันธุ์เนี้ย เท่าที่เฮาสังเกตที่เฮาปลูกมาเนาะ เก็บเขียวเนี่ย ยิ่งเก็บ ยิ่งเก็บ ยิ่งออกมา ยิ่งเก็บออกมาเรื่อยๆ เนาะ ถ้าเก็บเขียวน่ะ ก็จะได้เงินอยู่ตลอด แล้วก็มันก็จะเป็นปานใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะจ้ะ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ย เฮาดูแลดีๆ เฮาก็จะมีขายอยู่ตลอดเนาะจ้ะ ถือว่าถึงจะถูกกิโลละ 17 18 บาทนี่ก็ยังกำไรอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันดกเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ราคาดีขึ้นกว่าเก่าก็ปล่อยให้มันเป็นพริกแห้งได้เนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะ ถือว่าดกเลยแหละอยู่สวนเฮาเนาะจ้ะ กะคนทำสวนกะภูมิใจในเจ้าของเนาะ สามารถปลูกพริกได้งามขนาดนี้เนาะจ้ะ แต่ละปีกะถือว่าอยู่กับความมักเนาะ มักปลูกเนาะ ปลูกแล้วได้เงินเนาะจ้ะ แล้วกะได้อยู่บ้านเนาะ ได้อยู่กับครอบครัว บ่ได้ไปไสเนาะ ได้อยู่กับไอ้คนแก่เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็ 80 แล้วเนาะจ้ะ ต้องอยู่กับ ไอ้พ่อเนาะ แม่ก็คือเพิ่นเสียไปแล้ว เหลือแต่พ่อคนเดียวเนาะจ้ะ ก็เลย อยู่บ้านดูแลคนแก่แล้วมีอาชีพทำเนาะ เริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ เนาะ ก็ได้มีพริกขายเนาะจ้ะ สำหรับพริกปลูก ยิ่งปลูกยิ่งสวยเนาะจ้ะ ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าก็บ่มีการหยุดพัฒนาดอก สำหรับคนปลูกพริกบางปีก็บ่งามก็มีเนาะจ้ะ บางปีโรคระบาดก็ถือว่าบ่ขาดทุน แต่ก็บ่ได้หลายเนาะ แต่ว่าพริกฮอตเนี่ยเฮาก็มักคือกันเนาะ นอกจากเฮาจะมักปลูกไอ้กะเหรี่ยงเนาะ กะเหรี่ยงก็งามคือกันเนาะ ฮอตนี่ก็งามคือกันเนาะจ้ะ สำหรับอยู่สวนเฮา เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งเนาะว่าเฮามีเคล็ดลับหยังมาบอกเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อๆ ไปค่อยเล่าละกันเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าผู้ใดติดตามก็จะรู้ว่าพริกอยู่สวนเฮาเนี่ยจะดกทุกสายพันธุ์เลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยงผลยาวหรือว่าผลสั้น หรือว่าพริกฮอตนี่เนาะจ้ะ สำหรับพริกฮอตเนี่ย ปลูกกะ ถ้าเบี้ยมันแก่เนาะ เฮาลงดินแค่ 50-60 มื้อนี่กะได้เก็บง่ามไปขายแล้ว สำหรับเก็บเขียวเนาะจ้ะ นี่เนาะ ให้เบิ่งว่ามันดกส่ำใด ภาพเก่าเนาะจ้ะ เฮาถ่ายรูปไว้ สะออนมันดกเนาะจ้ะ นอกจากสะออนพันธุ์ฮอตแล้วเนาะ ยังสะออนพันธุ์ไอ้มณีขาวพร้อมเนาะจ้ะ อันนี้คือมณีขาวเนาะ กะดกคือกันเนาะจ้ะ ขายราคา 100 บาทต่อกิโลก็ได้ขายเนาะจ้ะ แล้วก็ต่ำสุด 15 บาทก็ได้ขายเนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะ